ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความลี้ลับ และเสียงกระซิบจากความมืด หากคุณชื่นชอบเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริง เรื่องราวลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ หรือเสียงกระซิบจากดินแดนที่มองไม่เห็น ที่นี่คือที่ของคุณ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่หยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า วินมืด ซอยเปลี่ยว เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในย่านบางขุนเทียน กรุงเทพ ย่านที่กลางวันคึกคักด้วยรถลาและผู้คน แต่พอตกกลางคืนกลับเงียบจนได้ยินเสียงลม ราวกับเมืองทั้งเมืองดับสูญ แมน วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง อายุ สามสิบสี่ ปี ตัวใหญ่ผิวคล้ำ เป็นคนพูดน้อยแต่ใจดี เติ้ล เพื่อนวินรุ่นน้อง พูดเก่ง ขี้กลัว พี่นิด แม่ค้าขายอาหารตามสั่ง ที่เป็นคนแนะนำเรื่องนี้ให้กับผม เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในคืนวันพฤหัส วันฝนพรำ คืนนั้น ฝนตกปรอยๆ ลมเย็นๆ พัดเอาฝุ่นและเศษใบไม้ปลิวตามท้องถนน ผมนั่งอยู่ที่ป้อมวินหน้าปากซอยเหมือนเคย ไอ้เติ้ลมันก็เล่นโทรศัพท์ไปเรื่อย ไฟถนนมันก็กระพริบกระพริบเหมือนจะดับ เวลาประมาณตีหนึ่งครึ่ง มีลูกค้าผู้หญิงหนึ่งคนเดินมาเงียบๆ ใส่ชุดสีขาวซีด ผมสังเกตว่าเธอไม่พูดอะไร แค่ชี้ไปทางท้ายซอย แล้วก็ยื่นเงินแบงค์ร้อยให้หนึ่งใบ ไปส่งหน่อยค่ะ เธอเสียงนิ่ม แต่เย็นจับใจ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับ ขับพาเธอไปเรื่อยๆ ถนนในซอยมันเปลี่ยวมาก ไฟทางไม่มีสักดวง พอขับไปถึงหน้าบ้านไม้สักสองชั้นหลังหนึ่ง เธอก็บอกว่าให้จอด ขอบคุณค่ะ ผมหันหลังจะรับเงินพอดี แต่มอเตอร์ไซค์ผมเบา เหมือนไร้คนซ้อน แมน หันหลังไปมอง ไม่มีใครอยู่ตรงเบาะหลัง แม้แต่เสียงฝีเท้า หรือเงาอะไรบางอย่างก็ไม่มี มีแค่ไอเย็นๆลอยผ่าน เขารีบขี่รถย้อนกลับไปที่วิน เจอเติ้ลนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ แต่พอเล่าให้ฟัง ไอ้เติ้ลหน้าเปลี่ยนสี มันบอกว่า เฮ้ยพี่ บ้านที่พี่ไปส่งน่ะ ไม่มีคนอยู่มาสี่ปีแล้ว มีคนตายด้วย ผู้หญิงเจ้าของบ้านโดนแทงตายคาห้องน้ำ ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้ แมนหน้าเสีย รีบเปิดกระเป๋าเสื้อดูเงินแบงค์ร้อยที่ได้มา มันเป็นแบงค์ขาดวิ่น มีรอยเลือดซึม แมนไม่กล้ารับลูกค้ายามดึกอีกเลย แต่เรื่องไม่จบเท่านั้น คืนถัดมา พี่นิด แม่ค้าข้างวินเล่าให้ฟังว่า คืนก่อนเธอนั่งอยู่หน้าร้าน แล้วเห็นผู้หญิงชุดขาวยืนรอวินหน้าอาคารพาณิชย์ แต่ไม่มีใครกล้ารับ ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านพี่นิดถูกเปิดดู ชัดเจน ผู้หญิงคนหนึ่งยืนหน้าวินจริงๆ แต่เงาของเธอไม่ได้ยืนบนพื้น วันต่อมา แมนไปแจ้งความด้วยความกลัว แต่ตำรวจเปิดแฟ้มรูปคดีเจ้าของบ้านให้ดู เพื่อยืนยัน แต่แมนกลับพูดว่า ไม่ใช่ครับ คนที่มาขอให้ผมไปส่ง หน้าไม่เหมือนในรูปเลย ตำรวจเงียบไปสักครู่หนึ่ง แล้วพูดเสียงเบา คนในรูปที่คุณเห็น คือแม่ของเธอ เธอหายตัวไปเมื่อสามวันก่อน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะ ถ้าหากชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามานะคะ